สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับนี่เข้ามาในบ่อ ครับมาดูทีมงานเราวิ่งดินกันนะครับ อันนี้เราก็ใช้เจ้าโคมัสุนะครับ PC 130นะครับ อยู่กับทีมงานเรานะครับนี่ก็เป็นรถเสียคริสนะครับ ที่เอามาจากอูลัดดานะครับ ก็ไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นของ เสียตาล ไม่ใช่ของเสียคริสนะครับ อันนี้เป็นอูสงวนศักดิ์ครับ อันนี้ สีมันเหมือนกันเลย จำ ถือว่าชันไหมครับตรงนี้ก็ไม่ชันเท่าไหร่นะ พอขึ้นได้สบายๆอยู่ เรา นี่ก็เอาน้ำมันมาส่งนะครับมาส่งให้กับทีมงาน เดี๋ยวเราจะมาดูสเปครถแต่ละคันนะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง คอมมันเร็ว อาจจะเป็นคอมมันเร็วนะครับฟังเสียงเรา มาจากอู่สงวนศักดิ์ครับคันนี้ นี่ ออกได้สบายๆครับ ไม่มีปัญหา สระนี่ก็ถือว่าลึกพอสมควรนะครับ เป็นสระเก่านะครับ ตรงนี้จะเป็นสระเก่าอันนี้เรารื้อใหม่หมดเลย รื้อแล้วทำใหม่ ส่วนคันนี้ก็นะครับนี่ อันนี้ รังสรรค์โดยอูเสียอันครับ นี่ 8E หรือว่า 8E 8C อะไรเขานี่แหละไอ้ตัวนี้เขามันเร็วเหมือนกัน นะครับความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่วิ่งหน้าถนนก็ได้ขึ้นบ่อได้นะครับคันนี้อูเสียอันครับ อีสานใต้ดำแต่งนะครับ นี่ก็จัดมาครับหนึ่งคันครับตอนนั้นก็เราใช้ เราซื้อมาแบบ แต่งเต็มนะครับแต่งเต็ม นี่ไปไปมามาถอดทิ้งหมดแล้วครับเดี๋ยวดูข้างหน้านะครับ นี่นะครับ ตอนออกมาใหม่ๆนี่จะเป็นราวไฟนะครับเต็มเลยนะครับ คือสั่งจัดเต็มมา แต่หลังจากการใช้งานแล้วนะครับนี่รถดินนะครับ นี่ฝากเตือนเลยนะครับคนที่เล่นรถดำแต่งหล่อแต่งสวยมานะครับบางทีก็ไม่ตอบโจทย์นะครับกับการหน้างานของเรา วิ่งนะครับทางก็จะแคบๆที่ไปเทก็อาจจะมีเกะกะนะครับ แล้วก็ดูครับนี่ระยะอาการข้างทางก็จะมีไม้ยูคงยูคา มันก็จะเกี่ยวจะเกาะก็หักนะครับ บางทีเขาเข้าไปได้เราเข้าไม่ได้นะครับรถแต่งเต็มนี่ ถ้าแต่งแล้ววิ่งบนถนนนะครับวิ่งล่องวิ่งอะไรเนี่ยก็คือพอแต่งเล่นนะครับแต่ถ้าแต่งเอามาวิ่งดินแล้วก็ ผมว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ อันนี้ก็ถอดทิ้งหมดแล้วครับนี่ก็ใส่เรียบๆไป ราวไฟก็นี่นะครับ ไม่ต้องไปเนี่ย เอาแต่พอสวยพองามครับ สิ้นเปลืองด้วยนะครับเฉพาะราวไฟเฉพาะอะไรนี่ก็ตกไปหลายหมื่นนะ เอามาใช้แล้วก็หัก ความแรงครับ วิ่งกันใกล้ๆครับวันนี้วิ่งใกล้ มีใกล้มีไกลนะครับ รถเราอยู่9คันครับ ช่วงนี้อยู่9คัน อันนี้ก็จะเป็นอู่อินตาน อู่อินตานของเสียบอยเขา อันนี้เป็น ไอ้ปั๊มสายครับ ไม่ใช่คอมมันเร็วนะครับ รถในทีมงานเราก็มีอยู่2คันนะครับที่ สภาพ อาจจะผ่านประสบการณ์มาหลายปีกว่าเขา ส่วนพวกนี้ก็รถเอามาใช้งานอยู่ประมาณ4 ปี 3-4 ปีครับ สภาพก็ยังโอเคยัง ใช้ทำมาหากินกันได้ยาวๆอยู่ ทีมงานเราใช้เป็นฮีโน่หมดเลย มีคันเดียวครับของเสี่ยนัทเขาเป็น ฟูโซ่นะครับฟูโซ่ นอกนั้นจะเป็น ฮีโน่ ส่วนอีซูซูนั้นก็ไม่มีแล้วครับ นี่ป๋าสวยครับกลับบ้านแล้วครับ มีธุระกลับบ้าน เรือ ใส่ดินสวยๆครับ อ้าวไอ้ลองกองไอ้ลองกอง มึงเหยียบหน่อยวะ แค่นี้เอง โอ้ ขับรถแบบไหนครับนี่ผมว่าจะไม่ติแล้วนะ ดินแค่นี้นะมันขึ้นไม่ไหวนะ คันนี้ก็ปั๊มสายนะครับของเสียคริส อูรัตดาครับ ออกมายังไม่ถึงเดือนนะครับคันนี้ ก็เสริมทัพทีละ2 คันเลยครับ นี่ถ้าเราไม่ซื้อเราไม่ นี่ก็ทีมงานรถ การทำงานก็จะไม่คล่องตัวนะครับ พูดถึงรถดำนะครับรถดำ ส่วนท่านใดนะครับที่เป็นเท่าแก่ไมโครนะครับ นี่ก็จะรู้ปัญหาเรื่องรถดำนะครับ จะรู้เรื่องปัญหารถดำดีนะครับว่าช่วงวิ่งงานนี่จะ รถดำนี่เขาจะเล่นตัวหรือว่าเขาจะมีทางเลือกเยอะนะครับ บางทีตรงไหนใกล้เขาก็ไปนะครับ ตรงไหนไกลเขาก็ไม่มานะครับ นี่มันเป็นปัญหาเป็นปัญหาโลกแตกนะครับทำให้เท่าแก่แมคโครแต่ละทีมนี่จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ทุกทีมนะครับ ทีนี้ถ้าเราเล่นนะครับเล่นแบบว่าจัดเป็นชุด คือไหนๆแล้วว่าจะเล่นให้มันสุดแล้วก็เราจัดชุดของเราไปเลย รถดำก็เน้นให้เจ้าของมีสัก 4-5 คัน นะครับสัก 4-5 คัน นี่ถ้ารถร่วมไม่มาสักคันก็เราก็จะวิ่งยังไม่ทำให้ทีมงานเรานั้นสะดุดได้นะครับ นี่คือเราต้อง ถ้าเล่นแล้วเล่นให้สุดนะครับแต่ถ้าเล่นแล้วมีเงินซื้อแต่แมคโคร แล้วไม่มีรถดำ อันนี้อันตรายนะครับ บางวันก็ไม่มาเลยนะครับบางทีก็มา2คันบางทีก็มาคันเดียว มันปวดหัวครับปวดหัวมาก จะทำให้งานเราไม่คล่องนะไม่คล่อง อันนี้เราก็ที่ผมตัดสินใจซื้อ2คันเพราะอะไรครับ อันนี้ผมก็เล่นมาหลายปีแล้วเนาะก็พอที่จะมีงาน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะลงตัวหมดแล้วนะครับเหลือแต่รถดำ ที่จะมาเสริมก็เลยตัดสินใจเอา2คันนะครับ มาก็จบเลยครับจบ ทีนี้รถร่วมมาไม่มาก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วครับ นี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่เหมือนกันครับออกรถทีเดียว2คัน นะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าเรามีเส้นทางหรือว่าการทำมาหากินก็ เราอยู่ในระเบียบนะครับ เราใช้เงินอย่างระมัดระวังอยู่นะครับน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เอาฝากติดตามนะครับส่วนท่านใดที่ อยู่ในสายอาชีพนะครับรถดำรถไมคโครนะครับ นี่ก็แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้กับทุกทีมนะครับไม่รู้ว่าทีมไหนเขา เจอประสบการณ์แบบไหนนะครับเจอเหตุการณ์ยังไงก็ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับสวัสดีครับ